แซนด์วิชเค้กครีมสด หน้าตาน่ารักปุ๊กปิ๊ก ต้นทุนชิ้นละ สิบเอ็ด บาท วันนี้แม่บ้านเคาะต้นทุนจะมาแจกสูตร พร้อมแจกตารางต้นทุนในตอนท้ายคลิป เอาไว้ทำขายตามคาเฟ่หรือตลาดนัดก็ได้ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ทาเนยขาวลงบนพิมพ์เตรียมไว้ แม่ใช้พิมพ์ขันข้าวขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตรนะ มาเตรียมส่วนผสมของแห้งกันต่อ ร่อนแป้งเค้ก ผงฟู และผงวานิลาเตรียมไว้ในส่วนของเหลว ตอกไข่ไก่ใส่อ่าง ใส่ เอส พี เกลือป่น และน้ำตาลทราย ใช้หัวตีตะกร้อ ตีด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ แปด นาทีจนขึ้นฟู ใส่ส่วนผสมแป้งที่ร่อนไว้ ใช้ความเร็วต่ำสุดตี ใส่นมสด และน้ำมันพืช ผสมให้เข้ากัน ตักส่วนผสมเค้กใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจนสุกเหลือง แล้วนำออกจากเตาพักไว้ให้เย็น สไลด์เนื้อเค้กส่วนเกินออก ผ่าเค้กให้ได้ สอง ชิ้น แต่ละชิ้นผ่าครึ่งอย่าให้ขาด ตีวิปปิ้งครีมด้วยความเร็วสูงสุดจนขึ้นฟูตั้งยอด แล้วบีบใส่เค้กชิ้นละ ยี่สิบ กรัม ตกแต่งด้วยขนมต่างๆ เช่น คุกกี้ช็อกโกแลต แครกเกอร์บอล หรือมัชเมลโล่ได้ตามชอบ เสร็จแล้วค่ะ แซนด์วิชเค้กครีมสด มาเคาะต้นทุนกัน สำหรับสูตรนี้แม่ทำได้ทั้งหมด สิบ ชิ้น ค่าตัวเค้กและกล่อง ต้นทุนตกอยู่ที่กล่องละประมาณ สิบ บาท ส่วนขนมที่ตกแต่ง ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง บาทต่อเค้ก หนึ่ง ชิ้น รวมๆแล้ว ต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาทค่ะ ขายชิ้นละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทก็ยังไหว ราคากำลังน่ารักน่าซื้อ โดยราคาขายเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามค่าเช่า กลุ่มลูกค้า และพื้นที่ที่ขายตามความเหมาะสมได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคาแม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้ได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตามแล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลย